จะมีอะไรกินข้าว กินข้าว อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับ เพื่อนผมดีขึ้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เพื่อนผมหายแล้ว เพื่อนผมแบบ <laughs> พร้อมจะแบบหาน้องๆทั่วประเทศไทยตอนนี้
เดี๋ยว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 ไอสัตว์เดี๋ยว
กูออกมากินอันนี้
เดี๋ยวนะ
มันชื่อร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองขอน
เมืองขอน
ไอ้เหี้ยอ๋อเมืองขอนขอนแก่นอ่ะ
ขอนแก่น
รสชาติโอเคมาตรฐานเป็นแบบทางผ่านเป็นทางผ่านที่แวะได้เลยนะโอเคส่วนใหญ่จริงๆหมูตุ๋นนะดีนะไอ้เหี้ยแต่ว่าน้ำตกเมื่อกี้กูรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยซิงอะไรประมาณนั้นนี่คุณจะพาผมไปกินเค้กอะไรที่คุณบอกเมื่อกี้
ใช่ ไม่เอาไม่ผ่านละ
อ่ะกลับห้อง
ครับผม <laughs> ไกลไอ้มันไกลมันไกล
มันไกลอยู่ไหนก็คือขึ้นไปทาง อุดรเหรอ
มันไปทาง โนนม่วง
ขวาฝั่งนู้น
ทางโน้น
ไม่ไปละไอ้เหี้ยไกล
ไกลไกลแต่อร่อย
อ่ะวันนี้ประชุมเช้าไปเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้กูจะกลับแล้วเพราะว่าเก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับไปก็น่าจะยิงยาวระหว่างนี้ก็ถ้ามีงานก็นั่งแวะทำงานถ้าสมมุติว่าไม่มีงานก็ยิงยาวเลยโอเคยังไงเริ่มต้นมาเป็นอย่างเงี้ยเอามาทำอะไรครับ วาร์ปมาเจอกันอีกทีตอนนี้แยกกับพี่กิตเรียบร้อยแล้วนะสรุปพี่กิตแอดมิทโรงพยาบาลไอ้เหี้ยหนักเลยซึ่งกูก็แอบจะแบบไอ้เหี้ยกูตอนแรกกูสองจิตสองใจว่ากูจะโรงพยาบาลด้วยดีป่ะเพราะว่ากูรู้สึกว่ากูมีอาการมึนๆหน่อยๆนะแต่ว่ากูคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องพักผ่อนเพราะว่าจากที่ พยาบาลสกรีนแล้วก็อาจจะไม่เป็นไรมากก็เลยอ่ะไม่เป็นไร แล้วก็มันไม่ได้มีอาการนู่นนี่นั่นแทรกซ้อนเข้ามานะก็อาจจะไปหาอะไรกินอาจจะหิวก็ได้แต่ว่าไอ้กิจนอนไปแล้วเรียบร้อยเข้าโรงพยาบาลก็หลังจากนี้เดี๋ยวกูคิดว่าจะขับกลับกรุงเทพนะยิงยาวๆเลยแล้วก็อาจจะไปชาร์จรถกันอีกทีนึงแถวโคราชหรือไม่ก็สระบุรีก็รอดูกันนะครับยังไงก็น่าจะประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรแต่ว่าทางขับกลับไปเนี่ยมีของกินแน่ๆเลยนะก็น่าจะประมาณนี้ยังไงก็ไปเจอกันอีกทีที่ร้านของกินเลยแล้วกันโอเค ตอนนี้ถึงโคราชเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็กำลังชาร์จรถอยู่ คิดว่าชาร์จนี้ชาร์จเต็มก็น่าจะกลับห้องเพลินได้เลยแหละ ยิงยาวๆเลย คิดว่านะ แต่ว่าหรือว่ายังไงดีวะ หรือว่าชาร์จ 80 แล้วออกแล้วก็ไปแวะชาร์จอีกสักทีนึง ก็น่าจะดีหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอนั่งพักผ่อนไปก่อน ดูก่อนว่าจะชาร์จเต็มเลยไหมนะ แต่คิดว่าจริงๆ80 ถึงปะวะ อ๋อ 80 ไม่ถึง <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะชาร์จเต็มหรือ 80 หรือว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้แหละนะ ก็แล้วแต่ แต่ว่าบรรยากาศตอนเย็นที่ขับรถมาพระอาทิตย์ตกสวยดีนะ ก็อย่างที่เห็น ก็วันนี้ก็ให้กำลังใจเพื่อนกิจเหมือนเดิมนะ สู้ๆ เดี๋ยวคิดว่ามันน่าจะไม่นานหรอก น่าจะแบบสักประมาณไม่เกินอาทิตย์ก็น่าจะหายนะ ดีแล้วที่ได้แอดมิท เพราะว่ามันก็จะได้นอนพักผ่อนอะไรเงี้ยไปด้วย เพราะว่านอนที่ห้องก็อาจจะไม่ได้พักผ่อนได้ดีอะไรเยอะสักเท่าไหร่นะ ยอดเยี่ยม จุดจบของสายแอค แต่ว่ากูก็แบบไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เราก็แบบโหมแบบไอ้เหี้ยอากาศมันก็เย็นเกินด้วยไอ้เหี้ยอันนี้เรื่องจริงเลย ซึ่งดีนะที่กูยังไม่ป่วยไปด้วยอีกคนหนึ่ง ถ้ากูป่วยไปด้วยอีกคนหนึ่งการงานก็ น่าจะไม่ไหวเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ แล้วก็วันนี้มีก่อนไอ้นี่ก็ทำงานกันตึงๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวจริงๆมันก็ยังรันไม่ได้ด้วย พาเพื่อนไปโรงพยาบาลก่อน เดี๋ยวคืนนี้กลับไปก็อาจจะมีไปนั่งตัดคลิป แล้วก็ไปนั่งดูไอ้ตรงนี้ต่อนะ พรุ่งนี้ด้วย รวมถึงพรุ่งนี้ด้วยก็ยาวๆเลย แล้วก็เสียดาย นี่ที่กลับมาโคราชแม่งไม่ได้แวะเจอไอ้ป่าน เพราะว่าถึงแม้ว่ากูจะกลับมาเร็ว กูก็ไม่ได้เจอมันอยู่ดีร้านมันก็ปิดวันอังคารด้วยอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้เจอคราวหน้านะมึง ก็เดี๋ยวกูนั่งชิวๆรอชาร์จรถก่อน ระหว่างนี้ก็อาจจะนั่งทำงานไปด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอดูกัน ก็เดี๋ยวว่าไปเจอกันอีกที ไม่รู้ว่าอีกที่ชาร์จหนึ่งหรือว่าจะกลับไปห้องเพลินเลยแล้วกันนะ วันนี้เป็นวันที่ฉันค่อยๆขับรถกลับ โอ้ยสุดๆเลย แต่จริงๆขับกลับมาจากห้องไอกิจเนี่ยมาถึงที่นี่ไม่ใช่ห้องไอกิจดิที่โรงพยาบาลนะ มาถึงที่เนี่ยก็คือแบตก็ยังเหลือนะ เหลือประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ไหนๆก็จะได้ชาร์จแล้วก็ชาร์จไปเลยแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งชาร์จของเลเว่ด้วยได้ถูก คือกูก็ยังไม่เข้าใจนะระบบคิดเงินของเลเว่เนี่ยที่เขามีชาร์จ 5 บาทของ BYD เนี่ย แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามัน 5 บาทอยู่อย่างนี้ จนกูสะสมครบจนอีกรอบนึง กูก็คงยังได้ 5 บาทอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็คร่าวๆแล้วทริปนี้กูคิดว่ากูน่าจะขับไปประมาณ 2,000 กว่าโล ซึ่งก็โอเคนะ ก็ไม่ได้เป็นทริปใหญ่อะไร แต่มันก็ใหญ่อยู่ <laughs> นั่นแหละ แต่ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงกลับไปก็สรุปทริปกันอีกทีนึงแล้วกันว่าสรุปทั้งหมดเนี่ยขับไปเท่าไหร่ คิดว่า อ๋อ แต่ว่ากูไม่ได้จับตัวเลขจากกรุงเทพไปถึงห้องไอกิจนี่หว่า มันคงจะหายไปประมาณกี่โลอะ จากกรุงเทพขอนแก่น 800 โลได้มั้ง ได้ปะวะ หรือ 600 โล ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวบวกให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค เดี๋ยวรอชาร์จก่อนครับ โอเค ตอนนี้กลับมาที่ห้องเพลินเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้ไปแวะเจอไอ้ม้า เอากีตาร์คืนไอ้ม้าไปนะ แต่ไอ้เหี้ยม้ากว่าจะมา <laughs> แม่งตั้งนาน แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เรียบร้อยแล้ว คืนไป เสร็จเรียบร้อย แล้วก็รู้สึกว่า เมื่อกี้ได้คุยกับม้านิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยสนุกว่ะ แบบ คือการไปเที่ยวในทุกๆครั้งอะของกูอะ อย่างที่บอกเมื่อวานว่า แบบพี่วรรณสิงห์มันรู้สึกว่าไปทางว่างเปล่า ที่กูไม่ว่างเปล่าเพราะว่ากูมีเพื่อนเว้ย คือแบบ คือมีเพื่อนหรือมีเพลินอะไรเงี้ย ในระหว่างทางหรือว่าปลายทางที่ไปเจอเพื่อนอะมันก็เลยดีมั้งแล้วมันก็ พอมีเพื่อนระหว่างทาง หรือแม้กระทั่งตอนที่กูไปคนเดียวอย่างเงี้ย กูก็รู้สึกว่าจุดมุ่งหมายของการไปคนเดียวของกูมันสนุกแล้วก็มันท้าทายแบบที่ไม่ใช่ยาก ยากมากแล้วก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ย มันท้าทายพอที่จะให้ทำแล้วก็มีความสุขไปนะซึ่งมันสนุกมากๆเลย แล้วก็ รู้สึกว่ายังไงก็อยากให้พรีเซนต์ไปนะ ทั้งสองที่ <laughs> สกายวอล์กเชียงคาน แล้วก็ไอหินสามวาฬเนี่ย <laughs> กูอยากให้มึงไปมากๆเลยครับ กูไม่รู้จะได้ย้อนกลับมาดู vlog กูหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามึงได้ไปแล้วมึงก็จะปลื้มจิตปลื้มใจ เหมือนว่าไอ้เหี้ยชีวิตกู complete กับมึงแล้ว กูไม่มีอะไรติดค้างกับมึง <laughs> แต่ว่ามึงก็คงไม่อยากติดค้างอะไรตรงนี้เหมือนกันแหละ กูว่านะ นั่นแหละ ก็ยังไงก็จบทริปกันไปเท่านี้นะ กลับมาที่ห้องแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอาจจะนั่งตัดคลิปนั่งทำงานต่อกันไป แล้วก็นี่ตอนนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเพื่อนซื้อกับข้าวให้กินเป็นอันนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ เป็นบะหมี่ที่กูชอบอยู่แล้ว คือรู้สึกเหมือนเส้นทำเอง เพราะเส้นมันไม่เท่ากันเว้ยร้านเนี้ย ก็คืออร่อยอิ่มเอม แต่ถึงแม้ว่าเกี๊ยวมันจะไม่กรอบแล้วนะ มันก็จะนิ่มไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังยอดเยี่ยมอยู่นะ ยังไงก็ ลาจากกันไปเท่านี้ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆนะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจนะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้าครับ